ผมจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วไอ้ที่ไปเที่ยวเนี่ยที่เราจัดไฟแนนซ์ให้เขาเยอะๆเขาก็ให้เราไปฟรี
ครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศนี่ไม่ได้เสียเงินไปเที่ยวสักทีเลยเวลาเราขายรถน่ะเราก็เลยไม่ต้องเก็บเงินก้อนนี้เพื่อจะเอาเผื่อไว้ไปเที่ยวเราใส่ขายเยอะๆกำไรน้อยๆช่างมันเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวฟรี อ่ะวันนี้ผมเข้ามาในเต็นท์มารีวิวคลิปให้กี่คลิปแล้ว
4-5 คลิปแล้วครับ
4-5 คลิป 4-5 คันไปแล้วเนาะที่มาเยอะหน่อยวันนี้ทำคลิปเยอะหน่อยเพราะอะไรผมจะได้เดินทางไปญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อใช่ที่เสี่ยวจะไปต่างประเทศ
ไปญี่ปุ่นไปประมาณอาทิตย์หนึ่งไอ้ที่ไปเที่ยวเนี่ยเกิดจากลานประมูล
ครับ
ไม่งั้นก็แบงค์
ครับ
ที่เราจัดไฟแนนซ์ให้เขาเยอะๆเขาก็ให้เราไปฟรี
ครับ
ใช่ไหมว่าไปเที่ยวต่างประเทศนี่ไม่ได้เสียเงินไปเที่ยวสักทีเลยมีแต่เขามีแต่ให้เราไปฟรีพอเขาให้เราไปฟรีเงินที่เราจะต้องได้ใช้ในการไปเที่ยวเราก็เลยไม่ต้องเอาควักเงินตัวเองเป็นควักเงินเขาเป็นคนให้เราไปเที่ยวเองเหมือนธนาคารนี้แบงค์นั่นแบงค์นี้ให้เราไปเที่ยวบางทีก็ไปยุโรปบางทีก็ไป แถวเอเชียไปทั่วแล้วแอฟริกาเขาก็เคยพาไปแล้วเราก็เลยเวลาเราขายรถน่ะเราก็เลยไม่ต้องเก็บเงินก้อนนี้เพื่อจะเอาเผื่อไว้ไปเที่ยว เราใส่ขายเยอะๆกำไรน้อยๆช่างมันเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวฟรีพอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่จำเป็นจะต้องขายแพงๆเพื่อเก็บเงินเอาไปเที่ยวเราขายแพงๆมันก็ขายได้น้อยเราขายเยอะๆดีกว่าขายกำไรน้อยลงแล้วเดี๋ยวแบงก์ก็พาเราไปเที่ยวเอง เหมือนคันนี้เราขายเท่าไหร่เองนี่519,000นะ หน้าหมูป่านะ4 ประตู Prerunner นะดาว7 บาทงวด 8,900 ได้หน้าหมูป่าเลยนะจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าผมอยาก จะต้องควักเงินไปเที่ยวเองถ้าขายกำไรเท่านี้ไปเที่ยวครั้งหนึ่งก็หมดแล้วขายกำไรเดือนหนึ่งแค่ไปเที่ยวครั้งหนึ่งก็หมดแล้ว อันนี้คือเราไม่อยากไปเที่ยวไม่ต้องนั่นเลยไม่ต้องควักตังค์เลยเดี๋ยวเขาพาไปเที่ยวเองแล้วก็กำไรเท่าไหร่ก็ช่างมันว่าแต่เหลือเลี้ยงลูกน้องเหลือใช้กินใช้จ่ายก็พอแล้วช่วงนี้จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเศรษฐกิจแบบนี้ขอแค่อยู่รอดแล้วตอนนี้ขอแค่อยู่รอดไม่ต้องว่าเดือนหนึ่งเหลือกำไรหลายๆล้านเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ขอแค่อยู่รอดลูกน้องอยู่ได้เราอยู่ได้ลูกค้าได้สินค้าแบบ happy มียอดส่งแบงค์ให้ไปเที่ยวแล้วบางทีอย่างเช่นผมก็ต้องซื้อน้ำมันเครื่องใช่ไหมขายรถเยอะขึ้นก็ต้องซื้อน้ำมันเครื่องเยอะขึ้นเราซื้อน้ำมันเครื่องเยอะๆซื้ออุปกรณ์นี้เยอะๆซื้อนั้นซื้อนี้เยอะๆเขาให้ทองผมมาฟรีๆนะบางทีมี pocket money มีทองให้ไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี่อีกได้รถจากซื้อรถจากตรงนี้เยอะๆเขาให้ทองมาให้มาบาทหนึ่งตรงนี้ให้ทองมาครึ่งบาททองมีสะสมเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เคยซื้อเลย
ครับ
เกิดจากการได้ฟรีทั้งนั้นเลย
ทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับเสี่ย
ฮะทอง90นั่นแหละ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเขาให้เขาไม่ได้ให้ทองปลอมหรอกนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมรีโวอย่างเงี้ยเราขายแค่ 519,000 ลองเปรียบเทียบดูว่าที่อื่นเขาขายเท่าไหร่หรือว่าคิดว่าผมขายแพงก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันจริงไหมสิ่งที่ผมบอกว่าผมกำไรไม่เยอะหรอกสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ